สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ทนายชนบทโพสต์ถึงแม่แตงโมไม่บอกก่อนไม่ให้ทำคดีต่อลั่นไม่ชอบด้อยค่าใครลับหลัง ภายหลังจากที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนัดคุ้มครองสิทธิและสอบคำให้การในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดากับจำเลยทั้ง 6 คนนานกว่า 5 ชั่วโมงล่าสุดมีรายงานว่าจำเลยได้ตกลงทำสัญญาประนีประนอมกับผู้เสียหายคือนางพนิดาแม่ของแตงโมและชดใช้ค่าเสียหายต่อหน้าศาลแล้วในส่วนของคดีแพ่งทำให้นางพนิดาพอใจถอนคำร้องขอเป็นโจทก์ร่วมในคดีอาญาด้วยจากนั้นนายชนบทศุภศรีอดีตทนายความของแม่แตงโมโพสต์ใน Facebook กฎหมายชนบทว่าขอเรียนให้ทราบคดีน้องแตงโมยังไม่จบเพราะวันนี้จบเฉพาะคดีแพ่งที่คุณแม่แตงโมเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการและวันนี้คุณแม่ขอถอนคำร้องขอเป็นโจทก์ร่วมศาลอนุญาตให้คุณแม่แตงโมถอนคำร้องได้คงเหลือแต่คดีอาญาที่พนักงานอัยการฟ้องจำเลยทั้ง 6 ว่าประมาทเป็นเหตุให้น้องแตงโมตายศาลนัดตรวจพยานหลักฐานโจทก์และจำเลยเดือนธันวาคมครับผมและทีมงานทั้ง 5 คนไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวในคดีน้องแตงโมแล้วครับล่าสุดนายชนบทอดีตทนายความของแม่แตงโมโพสต์ใน Facebook เพิ่มเติมด้วยว่าผมไม่ชอบด้อยค่าใครลับหลังแต่พฤติกรรมเมื่อวานนี้หากคุณแม่แตงโมไม่ให้ทีมทนายความของผมทำต่อไปทำไมไม่บอกล่วงหน้าจะได้ไม่ต้องไปศาลครับต่อมาทนายเกิดผลแก้วเกิดคอมเมนต์ถึงทนายชนบทว่าถ้าผมเป็นท่านอาจารย์ผมจะไม่เข้าไปตั้งแต่แรกเพราะผมเชื่อว่าแม่แตงโมไม่ได้ต้องการทนายจริงๆแต่ต้องการที่ปรึกษาทางการเงินสำหรับคดีนี้เท่านั้นครับโดยทนายชนบทก็เข้ามาตอบว่าแตงโมเป็นลูกสาวของโสพลเพื่อนของผมผมไม่มีทางอื่นที่จะเข้าไปช่วยเหลือสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลในการตายของน้องแตงโมจึงต้องอาศัยช่องทางเดียวที่จะเข้าไปในคดีได้คือคุณแม่แตงโมครับผมระแคะระคายตั้งแต่คุณแม่แตงโมส่งคนไปเจรจาค่าสินไหมทดแทนกับปอแล้วครับคุณเกิดผลผมยังไม่ได้เอาใบแต่งทนายความของผมเข้าสู่สำนวนและเมื่อเที่ยงคืนคุณแม่แตงโมยังไลน์มาบอกทีมงานทนายของคุณแม่ว่าไปเจอกันที่ศาลครับจะให้หมายความว่าอย่างไรครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ